สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากิน ปลาทอดกับปลานึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ปูก็สิเอาปลานึ่งลงจากเตาเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ปูก็เฮ็ดปลาไปเยี่ยมญาติ แม่ปูก็เลยถ่ายคลิปก่อนนะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาชมปลานำกัน แม่ปูก็สิเอาปลาใส่กระดาษฟอยล์เนาะค่ะพี่น้อง แม่ปูก็สิห่อปลาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ปูนึ่งสมุนไพรจ้ะพี่น้อง ใส่กระดาษฟอยล์ไป ห่อไปเนาะพี่น้อง แม่ปูนึ่งผักพร้อม นึ่งผักกัน บางคนเขาก็เอิ้นต้นชูรส บางคนเขาเอิ้นนั่นผักคะน้าเม็กซิโก นี่ก็สิไว้กินเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยสบาย ไปเยี่ยมเพิ่นก็เลยเฮ็ดกับข้าวไปให้เพิ่น โอ้ย เป็นตากินพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ปูก็สิตักข้าวสวยมานั่งกินกับปลานึ่งนี่ล่ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็สิเอาไปส่งเพิ่น แล้วก็ปลาทอดนำ แม่ปูก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปยาว เดี๋ยวแม่ปูก็ เดี๋ยวสักพักก็สิเอาไปส่งเพิ่น แล้วก็มีเวลาก็สิมาเบิ่งพี่น้อง มาคอมเมนต์ให้พี่น้อง พักนี้แม่ปูบ่ค่อยมีเวลา แม่ปูก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ คลิปนี้แม่ปูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ